สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel สำหรับเงื่อนไขการรับเงินชราภาพกรณีค้างค่างวดเงินสมทบ มีผลกระทบต่อเงินชราภาพอย่างไร เรามาทำความเข้าใจ เรามาไขข้อสงสัย กันสำหรับประเด็นนี้กันนะครับ เบื้องต้นขออธิบายแบบนี้กันก่อนนะครับ สำหรับงวดเงินสมทบเป็นไปตามกฎหมายที่ทางสำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งปัจจุบันสำนักงานประกันสังคม ได้แบ่งผู้ประกันตน เป็น 4 ประเภทผู้ประกันตนด้วยกัน และผู้ประกันตน ประเภทไหน จะมีผลกระทบ ต่อเงินชราภาพที่จะได้รับ มาดูผู้ประกันตนประเภทที่ 1 คือผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนที่มีนายจ้างทำงานอยู่ในบริษัททำงานอยู่ในโรงงาน ฝ่ายบุคคล จะมีหน้าที่แจ้งผู้ประกันตนมาตรา 33 เข้าระบบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผ่านระบบประกันสังคม กรณีผู้ประกันตนมาตรา 33 สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มีเพียงสาเหตุหนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือฝ่ายบุคคลจะมีการแจ้งสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมีการแจ้งออกจากระบบประกันสังคมด้วยแบบฟอร์มสปส 6-09 จากที่ทำงาน แต่ผู้ประกันตนมาตรา 33 นี้จะไม่มีผลกระทบ ต่อเงินชราภาพที่จะได้รับ ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องก็ตาม ถึงแม้ว่าจะเว้นช่วงส่งเงินสมทบก็ตาม หากผู้ประกันตนมาตรา 33 ถึงคราวที่จะได้รับเงินชราภาพ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็สามารถขอรับเงินชราภาพคืนได้เลย ตามงวดที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเข้ากองทุนประกันสังคม ไม่ต้องจ่ายเงินสมทบ ที่ไม่ได้ส่งให้กับกองทุนประกันสังคม ต่อมาผู้ประกันตนมาตรา 38 ประเภทผู้ประกันตนมาตรา 38 คือประเภทที่ 2 คือผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ สามารถใช้สิทธิ์ จากสำนักงานประกันสังคมต่อไปได้อีก 6 เดือน เฉพาะ 4 กรณีที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด และหากถึงคราวรับ เงินชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 38 ก็ให้ได้รับเงินชราภาพ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 38 กับงวดจำนวนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนมาตรา 38 ส่ง นั่นเอง ต่อมาผู้ประกันตนมาตรา 39 เป็นประเภทผู้ประกันตนมาตรา 39 ประเภทที่ 3 ที่จะได้พูดคุยวันนี้ ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 เป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ภายใน 6 เดือน หรือเป็นผู้ประกันตนที่ต้องการรักษาสิทธิ์ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แต่หากผู้ประกันตนมาตรา 39 ขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน 3 เดือน หรือหากไม่ได้ส่งเงินสมทบ ไม่เกิน 9 เดือนภายใน 9 เดือน ภายใน 12 เดือน ถือว่าผู้ประกันตนมาตรา 39 สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ทันทีโดยปริยาย จะไม่มีสิทธิ์ ได้รับสิทธิ์จาก ประกันสังคมมาตรา 39 ต่อเนื่องนั่นเอง แต่ผู้ประกันตนมาตรา 39 เมื่อหากถึงคราวรับเงินชราภาพ จะต้องนำเงินชราภาพที่ขาดส่ง 3 เดือน หรือเท่ากับเป็นเงิน 1,296 บาท คืนให้กับสำนักงานประกันสังคมก่อน ผู้ประกันตนมาตรา 39 ถึงจะได้รับเงินชราภาพคืน ตามงวดเงินสมทบที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งนั่นเอง และต่อมาประเภทที่ 4 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 หากส่งทางเลือกที่ 2 ทางเลือกที่ 3 จะได้รับเงินชราภาพคืน เมื่อมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ถือว่าสำหรับการรับเงินชราภาพคืนนั้น จะมีผลกระทบต่อผู้ประกันตนมาตรา 39 เท่านั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ